สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวเช่นเคยนะครับทีเด็ดที่จะเน้นคู่ใหญ่ไฮไลท์ที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษครับโดยวันนี้จะมีเกมพรีเมียร์ลีก3คู่และลาลิก้าอีก1คู่มาแนะนำให้ฟังกันครับซึ่งก่อนจะไปเริ่มกันที่คู่แรกฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องใหม่ของพวกเราที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับในอนาคตพวกเราจะย้ายไปลงที่ช่องนั้นแล้วครับผมและก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจป้ำทั้งสองเช่นเคยครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเกมแรกว่ากันที่พรีเมียร์ลีกตอนตี 1ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมนี้เป็นทางเจ้าบ้านต่อปอปอซึ่งพวกเขาทำผลงานได้ห่วยแตกมากในปีนี้ครับปัจจุบันยังไม่ชนะใครเลยจาก17เกมโดยเสมอเพียง2เกมที่เหลือแพ้รวดทำให้หล่นมาอยู่บ๊วยจากการเก็บได้2แต้มเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งในการตกชั้นเลยครับปัญหาหลักของพวกเขาคือเกมรุกโดยฤดูกาลนี้เพิ่งยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่8ลูกสิ่งหนึ่งที่ยังพอไว้วางใจได้บ้างคือเกมในบ้านมักเล่นได้ดีครับมักจะไม่โดนคู่แข่งถล่มสักเท่าไหร่แต่ด้วยการที่ยิงใครไม่ค่อยจะได้เลยแทบจะหมดโอกาสชนะไปในตัวนั่นเองฝั่งผู้มาเยือนก็ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในช่วงหลัง5เกมหลังสุดในลีกไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึง3เกมในบอลถ้วยก็ชิงตกรอบหมดทั้ง2รายการดีที่เกมล่าสุดนั้นใช้เพียงผู้เล่นสำรองในเกม FA ครับต่างกับทางทัพดาบคู่ที่จัดเต็มแต่ก็ทำได้เพียงเบียดชนะบริสตอลโรเวอร์ไป3-2แบบที่รูปเกมค่อนข้างสูสีด้วยราคาที่เปิดมามองแล้วทางทีมเยือนนั้นดูน่าสนใจกว่าหน่อยตรงที่เจ้าบ้านในช่วงหลังจะชนะใครยากมากแต่เกมนี้ดันมาต่อครับแต่ด้วยการเล่นในบ้านของพวกเขาก็เชื่อได้ทำให้เกมนี้เอาจริงๆแล้วค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรครับผมเกมต่อมายังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกตอนตี 35เป็นเบิร์นลีย์เปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ทีมเยือนต่อลูกควบลูกครึ่งเจ้าบ้านในช่วงหลังต้องบอกว่าทำได้ดีพอสมควรครับจนปัจจุบันพ้นโซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อย5เกมหลังสุดนั้นชนะได้ถึง3เกมเสมอ1และแพ้นัดเดียวต่อลีดยูไนเต็ดไป 0-1 ด้านผลงานเกม FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้ชุดผสมเอาชนะ MK Dons ไปได้ในการดวลจุดโทษจุดอ่อนของพวกเขาคือการใช้บอลโบราณเน้นพละกำลังบวกกับลูกโด่งในการเข้าทำซะมากปัจจุบันเลยยิงได้เพียง9ประตูดีที่ด้วยแผนทำให้เกมรับของพวกเขาเล่นง่ายเพิ่งจะเสียไปเพียง20ลูกเรียกได้ว่าน้อยกว่าทีมหัวตารางทั้งหลายซะอีกครับฝั่งผู้มาเยือนกำลังมาแรงจริงๆหากเก็บแต้มในนัดนี้ได้จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีครับเพราะช่วงหลังผลงานสุดยอดชนะมารัวๆจนมีแต้มเท่าลิเวอร์พูลแต่แข่งน้อยกว่าเกมล่าสุดก็ใช้เพียงชุดสำรองลงเฉือนวัตฟอร์ดไปได้1-0แต่เกมนี้ต้องบอกว่าทางแมนยูน่าจะเหนื่อยครับเนื่องจากพวกเขานั้นเล่นบอลรับและรอสวนซึ่งการมาเจอกับเบอร์ลี่น่าจะทำให้พวกเขาหมดมุกและเป็นฝ่ายอึดอัดกันไปเองมองดูแล้วเกมนี้มีลุ้นเบียดชนะแต่จะให้ชนะถึง 2-3 ประตูดูแล้วยากเสียหน่อยครับเกมพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายว่ากันที่การเจอกันของวูฟแฮมตันและเอเวอร์ตันเกมนี้เป็นเจ้าถิ่นต่ออยู่ปอปอครับโดยช่วงหลังฝั่งทีมหมาป่าประสบเคราะห์กรรมตั้งแต่เสียคิมิเนสไปในเกมกับอาร์เซนอลหลังจากนั้น7เกมพวกเขาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับทำให้ผลงานโดยรวมรูดกราวมาอยู่อันดับที่13เข้าไปแล้วเกมล่าสุดใน FA ครับก็ใช้ชุดใหญ่เอาชนะคริสตัลพาเลซไปแบบเหนื่อยหัวใจ1-0 ฝั่งผู้มาเยือนช่วงหลังฟอร์มก็แรงขึ้นมาเยอะครับ แม้เกมล่าสุดในลีกจะพลาดแพ้เวสต์แฮมคาบ้านไป 0-1 แต่จากฟอร์มสุดเฟี้ยวฟ้าวที่ชนะในลีกติดกันมา 4 นัดทำให้ปัจจุบันพวกเขาเกาะกลุ่มหัวตาราง แม้จะอยู่ในอันดับที่ 7 แต่ก็มีแต้มห่างจากฝูงเพียงไม่กี่คะแนนเท่านั้นครับ แถมเกมล่าสุดใน FA ครับก็ใช้ชุดสำรองซะเยอะ บวกกับตัวที่เจ็บไปเริ่มจะหายกันมาเกือบครบแล้วครับทำให้เกมนี้ดูแล้วทางทีมเยือนดูมีภาษีดีกว่า แต่ด้วยสไตล์ของเจ้าบ้าน พวกเขาเองก็ต้องระวังเกมโต้กลับเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามว่าด้วยพิสงในเกมรุกในปัจจุบัน มองแล้วทางทีมเยือนน่าจะบุกมาเสมอเป็นอย่างน้อย ดังนั้นหากเทียบราคาแล้วเกมนี้ทีมเยือนดูเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเองครับผม คู่สุดท้ายขอข้ามมาดูเกมลาลิก้าระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับเซบียาเกมนี้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูก โดยทางเจ้าถิ่นนั้นไม่ได้ลงเล่นเกมสุดสัปดาห์ เนื่องจากพายุหิมะเข้าอย่างรุนแรงครับทำให้ความฟิตในเกมนี้มาเต็มแบบไม่มีอะไรหยุดยั้ง ด้วยฟอร์มของพวกเขาในปีนี้ก็สุดยอดครับ แข่งน้อยกว่าโปรแกรมปกติถึง 3 เกม แต่ก็ยังสามารถนำเป็นจ่าฝูงอยู่ได้ เพราะเกมลีก 12 นัดล่าสุด พวกเขาเอาชนะไปได้ถึง 11 ครับ และแพ้นัดเดียวต่อเรอัลมาดริดเท่านั้น แม้ว่าจะตกรอบบอลถ้วยอย่างโกปาเดเรไปแบบสุดช็อก แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีผลอะไรในนัดนี้มากครับ ด้านทีมเยือนเองก็เป็นยอดทีมแดนกระทิงดุเช่นกัน ปัจจุบันแม้จะอยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง แต่นั่นก็เพราะจำนวนนัดที่ลงเล่นน้อยกว่าทีมอื่นๆอยู่ถึง 2 เกมครับ ผลงานในลีก 11 เกมล่าสุด แพ้นัดเดียวต่อเรอัลมาดริดเช่นกัน มองแล้วเกมนี้น่าจะเล่นกันอย่างน่าเบื่อพอสมควร เพราะทั้ง2ทีมคือบอลเน้นเหนียวแน่นไว้ก่อน ซึ่งทั้ง2ทีมเป็นทีมที่เสียประตูน้อยอันดับที่ 1 และ 2 ของลีก ด้านเกมรุกเจ้าบ้านดีกว่าตรงที่มีผู้เล่นทีเด็ดอย่างซัวเรส แต่มองแล้วเกมนี้โอกาสจบเสมอแบบจืดๆมีมาก หรืออาจจะยิงกันแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ หากจะมีทีมไหนเป็นฝ่ายชนะได้ ก็คงต้องบอกว่าเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่า แต่ก็ไม่มากไปกว่าโอกาสที่จะจบแบบเสมอครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลของพวกเราในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ